กันว่า
อืม
เอาเราก็ย้ายไปนำพ่อนำแม่เนาะ
ย้ายไปนำพ่อแม่นี่แหละ
วันมาขึ้นเบิ่งซุมื้อนี่มีบ้าน
แต่ว่ามันเข้างามคักคือได้วางเฮาไปนั่นน่ะพ่อ
บ้านบ่ถึงห้าสิบหลัง
อืม
เขาย้ายหนี
อัน
เอาเดี๋ยวนี้ก็ว่ามันเจริญอยู่ติเฮาไปมื้อ
บ่เขาย้ายออก
บ่บ่บ่
เขาย้ายออก
เออพุ่นเขาย้ายเขาดงจันทึกพุ่น
อืม
ซุมื้อนี่ก็ได้
อืมบ้านบ่แม่นยายหลัดอยู่นั่นบ่
บ่อันนั้นบ้านท่าบักไฟหวานตัวนี้ดงบักนาวต่างหากพ่อ
ติอันนี้
ตะกี้ก็อยู่นำกัน
บ่เคยทันไปเห็นบักนาว
อืม
น่ารัดน่าเลิศน่าล้านอยู่นำกันหมด้
โอ
แต่ว่าเขาเขาปลูกงามงามเขานะ
ลุงเดิม
อืม
เขาเขาปลูกงาม
ไอ้ มันมีนู่นหน่อยๆเออ
ทางเมืองคงนั่นติ
อืม
จำก้อมแจ้มแจ้มเขาก็ไปตั้งบ้านอยู่บนละหลังสองหลังบนละนี่โอ้
โอ้
มันมีมันเป็นบ้านนักเลงนาบ้านไทย
อืม
ยังว่าไม่ใช่หวดจะนะยังมาอยู่ปนกับไทยเลยนี่กูว่า
อืม
วันนี้ได้ย้ายหนีจากหันแล้วหอดบ่ไปยามบ้านเก่าจุกเกีย
ที่เฒ่าอิหยังก็คือพ่อก็ยังอยู่ในเนาะแม่เฒ่าแพ่ใหญ่อิหยังเฮาเห็นแหม ก็แม่น
ตายหมดแล้ว
แม่นพี่น้องพ่อแม่บ่ที่เฮาไปเห็นล่าสุด
แม่นแม่นตะกี้แม่ใหญ่ดาแม่ใหญ่อยู่หันหมด
เออ
อืม
พวกแม่บ่กลับไปเลย
เดี๋ยวนี้เหลืออยู่คนเดียวเท่าหยังดอกพี่น้องกันคือไม่ตายแล้วมูเป็น ในบ้านน่ะในบ้านโคเก็ต
แต่ว่าแต่ว่าดินเขาอุดมสมบูรณ์ดีเด้เนาะ
โอ้ดินทราย
งามอยู่เด้เขาปลูกข้าวน่ะ
จะเริ่มจะทางเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาหนีเมื่อแล้วในในหมู่บ้านนั่นมีเหลืออยู่สองสามหลังเลยบุ
นั่นไป อืม
ไปเบิ่ง
สภาพแม่ไปอยู่ตอนนั้นที่ว่าไปอยู่ตอนเด็กน้อยแล้วว่ะแล้วว่าทุกข์ยากหลายเห็นไหม
โอ้ยไปอยู่ใหญ่เป็นสาวนี่แล้ว
ดีตอนเด็กน้อยเราอยู่ไหนซั่น
ตอนเด็กน้อยก็จริงอยู่บ้านนี่หรอวะ
นั่นแหล้วแล้วว่าทุกข์ยากต้องไปหารับจ้างต้องไปทุกอย่าง
เอาสารคามบ้านไผซั่น
สารคามบ้านพ่อ
หม้องที่เราไปน่ะ
สารคามบ้าน
บ้านพี่น้องพ่อ
บ้านบอระบือ
โอ้อันนั้นพี่น้องแม่
บ้านบ้านหนองบัวบ้านเถาสุวรรณ
เอออันนั้นก็หมู่หนึ่งที่แตกไป
อืม
อืมแตกไปเที่ยหลัง
โอ้ยมันมันหนีมัน
คนเฮาส่วนสิได้ย้ายหม้องฮอดนั่นเนาะพ่อเนาะย้ายไปกันเรื่อยๆเนาะ
เว้ย
คือจั่งหนูย้ายมาแต่อุดรหนูบ่จำบ้านเกิดเจ้าของเด้พ่อ
เออ
บ่จำบ่ได้ว่าบ้านใดบุจำได้แต่ว่าบ้านคอนสาย ไปบ่ถูกดอกจักอยู่ทางใด
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไปบ่ถึงแล้ว
บ่แหล้วบ่เคย
บ้านเขาเจริญหมดแล้วเนาะ
ไปบ่รู้แต่ว่ายายบำรู้ ยายบำไปถูก
แต่ว่าอันนั้นก็เบิ่ง ทางเป็นโศกกับปล่อยให้มันเป็นโศกตัวหัวสมเก่า
มันมีโศกเด้พ่อแต่จ้ะ
มันบ่มีรถมาไถออกให้มันลาบจังตัวมือนี่
มันเป็นเหวไหมพ่อ
เงือ
เหวเหวลึกพุ่นเด้พ่อมีเหวพร้อม
ทางเป็นโศกเป็นเหวมันก็
บ้านน่ะที่พวกหนูอยู่น่ะ
ปล่อยมันเป็นโศกเป็นเหว